เลาะเบิ่งเห็ดพี่น้อง โอ้ อันเป็นน้ำย้อยๆ ออกมา อันเห็ดอันนี้บ่ ป้าเอ็มว่าอันอีหยัง อันเนื้อวัวอีหยังหั้นนะ ที่เป็นเลือดออกมานะ หลายหลายบ้านข่อยนะ แต่ว่าข่อยหันบ่กินเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งเขาเจ้ามา ไปศึกษาเบิ่งซื่อๆ แต่ว่าข่อยคือสิบ่กินดอกมัน แต่ว่ามันงามอีหลีเด้นี่ โอ้ นี่เห็นบ่นี่ พุ้นน่ะ งาม หลายอีหลีเนี่ย พุ้นน่ะ ข่อยก็สิหาเลาะถ่ายเบิ่ง อันตีนถีบอันนี้ซะบ่ฮะ บ่ไหวตัวนี้ บ่หันข่อยก็ถีบ <coughs> โอ้ บ่ไหวว่ะ นึกว่ามันสิหัก บ่หักต้น หาถีบต้นไม้ให้มันล้มนะ นี่หลายหลาย ตอนนี้เห็ดอันนี้ โห นี่เห็นบ่ นี่ หลายซ้ำเด้อนี่ อยู่หน้าบ้านแฮงหลายพี่น้อง เห็ดอันนี้นี่ ที่มันเป็นเลือดเลือดออกหั้นนะ เป็นคือเห็ดอะไรเขาเรียกอะไร เป็นเลือดออกนะ เห็ดเนื้อวัวบ่หรืออีหยังนั่นนะ เห็นแต่ป้าเอ็มเพิ่นโพสต์อะนะ เฮากะเบิ่งซื่อๆ แต่ว่าเฮาบ่ได้อันนี้นะ โอ้ย อีหยังล่ะเสียบกระเดออยู่ ฮะ อีหยังล่ะเสียบกระเดออยู่นี่ อันลมมันอันนั้นนี่ ปื๊ด ละ อาด นี่เห็นบ่ ลมมันหักมาเนาะ มันก็เสียบดินกระเดอเป็นตาย้านเนาะ โอ้ย ข้อยก็ขนหัวลุกอีเด้ ถ้ามันหลุดจึกลงมา โอ้ย โอ้ย ว่าจะบอกให้ฟังเมื่อวานนี่ แมวป่านั่นล่ะ ข้อยเอาเขาไปเลี้ยงอีกเนาะ ข้อยเลยตนแม่พี่น้อง เออ อันดากมันน่ะ เหมือนคนแกล้งแล้วพ่อใหญ่ไห้ว่าซั่นเนี่ย เพิ่นก็แฮงไห้ไว้เนาะ สงสารน่ะแหม ฉันก็เลยไปหม่องศูนย์พักพิงสันเฮ็ดสำหรับแมวจรน่ะนะ เอาสเปรย์ เอายา มียาอนามัยสำหรับดูแลสัตว์อยู่แล้วไง ล้างแผลแล้วก็ฉีดดากให้มันฆ่าเชื้อนะ เออ ดากเปื่อยออก น่าจะมีอะไรมาทำ เพิ่นว่าคือคนเอาประทัดใส่มัน ข่อยก็น้ำตาไหลพี่น้อง แต่เขายังสภาพดีอยู่นะ แต่ว่าหันดากเปื่อย เดี๋ยวเฮารักษาตามอาการเข้าไปเนาะ เฮาโชคดีที่ยาเยอะ เป็นอนามัย อนามัยสัตว์เลยละ เฮียนข่อยหลาย ซื้อมาไว้หลาย เพราะว่ามีแมวป่วยแมวพิการหลายตัวที่เราดูแลอยู่นะ ดีขึ้นเบิดแล้ว เด็กน้อยหมู่นั้น เลี้ยงมารอดล้มรอดตายแล้ว โอ้ย เห็ดอันนี้คือหลายแท้นอ เห็ดนำขอนไม้ตอไม้ซื่อๆ ดอก แต่ว่าก็อัน ย่างเลาะเบิ่งซื่อๆ เด้อพี่น้อง เลาะเบิ่งส้มไม้ส้มป่าไปซั่นละ อยากย่างไปพุ่นเด้ แต่ว่าหั้นย้านเสียงปืน ถึงมันจะเป็นที่ของเรา แต่ว่าระหว่างแดนกันกับเขาน่ะ มันมีเสียงปืน เขายิงไล่สัตว์ไล่อีหยังซี้นะ แต่ว่าพ่อใหญ่เมื่อวานว่าแต่เขาหลาย เมื่อวานนี้พ่อใหญ่ก็ยิงพี่น้อง เพราะว่าเจ้ายิงเฮ็ดหยัง แมวมันสิตื่นได้ ก็เลยว่า แมวป่าข่อยสิหนีเด้ ก็เลยว่า มันบ่หนีดอก เดี๋ยวมันก็มาอีก <laughs> เดี๋ยวมันก็มาเหมือนเดิม ไอ้แบบแกยิงเพื่อความสนุกแกเฉยๆ บ่ได้ยิงใส่สัตว์เด้อพี่น้อง ไม่ได้ยิงใส่สัตว์นะ แกยิงสนุกแก ยิงผ่อนคลายแก 10 กว่านัด ข่อยว่า โอ้ พ่อใหญ่ <sighs> เขาก็เป็นเรื่องปกติเนาะ คนที่อยู่ในป่า เขาเจ้าก็ยิงปืนกันสนั่นอยู่ยามมื้อแลงมา ไปออกกำลังกายเขา ลูกข่อยไปไสนอ แมวป่าไปไสเบิด ข่อยก็ฮ้องหาแต่แมวเด้ เข้าป่า มื้อนั้นเห็นสัตว์ประหลาดอยู่หั่นเด้อพี่น้อง โอ๊ย อีหยังวะ ย่างไปเบิ่งก่อน มันหนีแล้วบ่ มันก็สิเป็นหม่องหลับนอนมันล่ะพี่น้อง ย่างเว้ารวบๆ มาคือเก่าล่ะ ไปจอบเบิ่งมันอีกก่อน แบบถ้ามันเสียงขู่เรา แล้วฉันก็จะได้วิ่งหนีเอาหั้นนะ ฉันสิฟ้าวหนีเอาดอก แต่ฉันอยากไปจอบมา <laughs> มักมาหยอก มาจอบมันอีกแล้วล่ะ สิแล่นหนีเอาดอก ข่อยบ่ได้เอาอันนั้น มีสเปรย์อยู่ ถ้าเกิดอีหยังนี่นะ ต้องไปช้าๆ เอ๊ะ หม่องนี่ก็เป็นแปน มันมีสัตว์มานอนเด้นี่กลางคืน เห็นว่าหม่องนี่คือกัน สัตว์ฉัน เพื่อนเยอะ ฉันสิไปส่องดูสิ อุ๊ย ตกใจ โอ้ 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 พัดซ้ำ จ๊ะเอ๋ หัวโลกเลกโลกเลกอยู่นั่น ฉันไม่ทำร้ายเธอนะ จ๊ะเอ๋ ลูก จ๊ะเอ๋ หลับอีกแล้วเหรอ ฮะ หลับอีกแล้วเหรอจ๊ะ พุ้นน่ะ หน้าขาวเอาเลาะอยู่น่ะ จ๋า วื้ย ตาเหลี่ยมมามาบขึ้นเดี๋ยวบังหัน จ๋า ตื่นแล้วลูก โอ้ ไม่กวนหรอกครับ ไม่รู้ครับหรือค่ะ แต่ท้องโตมาก น่าจะเป็น แต่ถ้าตัวนี้น่ารักมากเลยนะ ถ้าเขามีลูกเขานี่นะ ลูกจะเกาะเต็มหลังเต็มท้องเหมือนจิงโจ้น่ะพี่น้อง ไปก่อนนะ ไปก่อนนะลูก แม่ไม่ทำร้ายนะ เราเป็นเพื่อนกันนะ ไปก่อนเด้อ ฉันไม่กวนเธอนะ เดี๋ยววันหลังเอาขนมมาไว้ให้อีก เอามาทุกมื้อเด้อ ข่อยเอาไปวางไว้พุ่น เดี๋ยวฉันจะกลับไปเอาขนมมาให้อีกดีกว่า น่าจะมีลูก ขยันย่างจริงๆ ข่อยนี่ก็เด้อ <laughs> เดี๋ยวฉันจะไปเอาขนมมาแถวนี้นะ ฉันจะไปหาขนมก่อนเด้อ ไปเอาขนมมาให้ก่อนเด้อ ก็คงไม่เดินขึ้นไปข้างบนหรอก ปวดหลัง ปวดขา ต้องเดินขึ้นไปตรงโน้นนะ ย่างขึ้นโน่นได้พี่น้อง หม่องนี้ยังกะโน่นเนี่ยอยู่ แต่ว่ามันต้องย่างขึ้นไปตรงโน่น ตรงป่าข้าวโพดนู่นน่ะ ฉันเมื่อยว่ะ มาดูสัตว์เฉยๆ มาแอบดูมัน เมื่อวานก็มาดูมันแล้ว แต่ทีนี้นึกว่าเขาจะย้ายที่ เขายังไม่ย้ายที่ เขาก็นอนอยู่นี่เนาะ เพราะมันเป็นครั้งก่อนนะ ฉันเข้ามาฮัลโหลฮัลโหลอยู่ตรงนั้น มันไม่เห็นมัน แสดงว่ามันเพิ่งมาพบรูนี่เลยนะ อยู่ให้ปลอดภัยนะลูกนะ ถ้าเกิดไอ้จิ้งจอกมาแล้วให้วิ่งเข้าในนั้นเลยนะลูกนะ ฉันเอ็นดูมันไง ฉันเลี้ยงมันนะนะ ตอนเย็นน่ะไปหน้าบ้านฉันนู้น ที่มีกล้องวงจรปิดน่ะนะ เขาจะไปกินอาหารตรงนั้น เพราะว่าฉันจะเอาอาหารวางตรงนั้น อาหารเม็ด แล้วก็ข้าวสวย เขาชอบกินข้าวสวย หุงข้าวมาวางตรงนั้นน่ะ มากิน ฉันเลี้ยงไว้อยู่สามตัว ไอ้ตัวนี้นะ ไอ้โอพัสซัมเนี่ย แต่ว่าไอ้ตัวแรคคูนน่ะเยอะ เป็นครอบครัวน่ะ ประมาณเจ็ดแปดตัวนะ ลูกเขาน่ารักมาก เหมือนหมาน้อยหมาพันธุ์น่ะเนี่ย น่ารักมาก กลางคืนน่ะเขาออกมากิน 6 โมงเย็น ทุ่มหนึ่งออกกันมาแล้ว ดุกดิกดุกดิกออกมาแล้ว ตาฮัก ตาฮัก นี่ต่างกับตัวนี้ แต่ว่าคล้ายๆ เป็นสัตว์ป่านะพี่น้อง เขาเป็นสัตว์ป่า เออ น่ารักมาก แต่ว่าไอ้จิ้งจอกเอาเขาไปกินตัวหนึ่ง ฉันน่ะร้องไห้ ฉันทำศพให้เขานะเว้ย ฉันเอาเขาไปเผา ไส้หายหมดเลยพี่น้องเอ้ย ไส้เครื่องในหาย ไส้หายแต่เครื่องในอย่างอื่นไม่หาย คือหมายถึงตับ เป็นตับที่ใหญ่เหมือนตับคนเลยนะ ตับใหญ่มาก น่าจะฝ่ามือแบบกลางๆ อะนะ โอ้ ข่อยจนตกใจ เอ้า คือตับใหญ่แท้ แต่เขาบ่กินตับเด้พี่น้อง แต่ไส้นะหาย หายแต่ไส้อย่างเดียว เนื้ออะไรเหลืออยู่หมด ครบหมด แต่ไส้หาย ฉันน่ะเกรงว่า ตัวฉันเองหรือเปล่าถอดหัวไป <laughs> ฉันพูดไป ไม่ใช่หรอก แต่ฉัน มันมีอย่างเดียวแหละ จิ้งจอก มันชอบกินไส้ไง จิ้งจอกกับ ถ้าเป็นบ้านเราก็ว่ากระสือ มันบ่แม่นกระสือเด้อพี่น้อง จิ้งจอก หมาจิ้งจอก เยอะบ้านฉันนะหมาจิ้งจอกพี่น้อง ตั้งแต่หมาฉันโตเนี่ย ไอ้แจ็คมันโต เสียงมันก้องกังวาน ฉันดึกๆเนี่ย ฉันปล่อยหมาออกมาเห่าสนั่นแบบไล่เสียงเขาน่ะ หมาใหญ่อะเนาะ หนีเตลิดไป เมื่อก่อนน่ะ ปีที่แล้วเนี่ยเยอะมาก ที่ว่าไอ้ตัวนี้ฉันตายน่ะนะ ฉันร้อง แล้วหลังจากนั้นน่ะ มันก็หายไป เหลือตัวเดียวที่ฉันเห็น แต่ว่าเหมือนกำลังท้อง แต่ตัวอื่นไม่รู้ไปไหน แต่ฉันเห็นตอนนี้ก็คือตัวนี้แหละ เออ ท้องใหญ่เบ้อเร่อเลย เมื่อวานเนี่ยนอนนมกลางเลยเมื่อวานเนี่ยนะ ขอให้ปลอดภัยนะลูกนะ